สุดยอดเลยครับมีแต่ของแซ่บ ปลากระสูบใหญ่ ปลากระสูบน้อยก็มีครับสดๆจากแม่น้ำโขง แม่ค้าเฮ็ดเป็นจานเป็นจานมาให้เรียบร้อย ซื้อมาต้มข้าวกับบรรยากาศฝนตกลิ้นครับฝนกำลัง ตก ฝนไปปล่อยฝนลิ้น ป๊าดสุดยอดเลยครับบรรยากาศแนวขาแนวขายแนวกิน ไข่มดแดงเพิ่นก็มีล่ะ หลายขนาดเลยครับมื้อนี้เป็นปลาสดๆจากแม่น้ำโขงครับ สินค้าจากพี่น้องทางลาวเฮาปลาน้ำเพิ่นปูแดง มีแม่ข่อยปูแดงเต็มสอบเต็มตาเต็มมองเลย กะละมังเราจนสีก เดี๋ยวให้เพิ่นวางสินค้าย้ายสินค้าแล้วเฮาไปรอเบิ่งสินค้านำกันครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าอุเทนครับจังหวัดนครพนมมาพร้อมบรรยากาศ สายฝนฝนไปปล่อยจักหน่อยครับป๊าดแม่นอีหยังล่ะนี่ ป๊าดโพดโพปลาอีหยังน้อนี่เนาะ ปลาจีนบ่ครับนี่ป๊าดมาใหญ่คักใหญ่แน่แท้ จนล้นกระสอบออกมาเลย สังเกตหางกระสอบลูกบักใหญ่ยังล้นออกไปพุ่น ป๊าดคักแน่แท้ สุดยอดเลยครับปลาโตแบบ บักอย่างใหญ่เลย หอยนา
เกาลัดไหมจ๊ะ
เการัดเการัดนี่บ่ เอ้า ผมเป็นหอยรวมคือกัน หอยรวมหอยรวม โลจักบาทแม่60คือกัน เป็นหอยรวม60 บาท อ๋อตัวนี้เห็ดไง เห็ดตีนแฮด เห็ดตีนแฮด นอแขมนอสัน ปลาจีนปลา ส้วยหนูครับปลาส้วยหนูปลา ส้วยปลานางพุ่นนะปลาเนื้ออ่อนสดๆจากแม่น้ำโขง รอชมบรรยากาศครับโอ้ยฝนตกตกหนักเลยพี่น้องครับ หอยนา หอยนาหอยเดือปูนา ลูกกำลังงามเลย
เยี่ยนหกจ้า
มีแต่ของหน้าของไฮของหัวของสวน ไอหอยอันนั้นแม่ไข่จังไดครับนะ
โลละ100
หอยเดือ หอยเดือโลละ100เด้อพี่น้องครับทางนี้ กบนาแล้ว หอยนี่จักบาทแม่
60 บาทโลนึง
60คือกัน เป็นหอยรวมคือกันถ้าลูกใหญ่ๆมันจังจะ80 บาทเนาะ มันขายอยู่ประมาณนี้ครับ ไปเดี๋ยวเรารอไปผีก่อน รอเบิ่งจักหน่อยครับเดี๋ยวเราค่อยรอกลับมาซื้อนะ รอถามราคาสินค้าแม่ค้าไปก่อนครับ เพราะว่ามันหลายร้านหลายอย่างหลายราคาเด้อพี่น้องครับบางเจ้าเพิ่นก็ขายถูก บางเจ้าเพิ่นหามาเองขายเองหั้นนะ บางเจ้าเพิ่นก็ขายแพง ตามที่เพิ่นหาสินค้ามาได้อู้ยฝนตก อย่างหนักเลยลมบักอย่างแฮงเลย ปลาสดๆปลาตองปลานางปลาซ้วยปลาหนูครับ ปลาหนู
เจ้าขายได้ด้วยนะ
ปลาแม่น้ำโขงเน้นกับเน้นโขงเป็นเน้นแม่น้ำ
ก็คอยซื้อ3 โล 100เนาะแต่เก่า อันนี้มันบ่มีบ่
มุมนี้จะเป็นปลาหลายขนาดเลยครับเป็นช่วงฤดูกาลปลาเป็น สวัสดีครับ เป็นช่วงฤดู ของป่านะครับเป็นฤดูน้ำหลากปลาก็จะไหลเนี่ยจักหน่อยพี่น้องครับ
พวงอะไรปลาลาดินะ
อ๋อบักหอยเดือไหม
บ่ซื้อเด้อ
หอยเดือ หอยเดือหอยเดือ นี่เป็นลูกใหญ่ๆเลย เพิ่นขายกันอยู่ที่กิโลละ100ครับตัวนี้ปูอันนั้นปูแดง
ปูคุกต้ม
ปูแดงแต่ว่า มันฝนตกหลายครับมันก็เลยโตบ่เกี่ยงบ่อยคือกันกับช่วงฤดูหนาวฮะนะ ใหญ่แล้วขายกิโลละ150 บาท โอ้มันไข่เหรอพี่น้องครับนี่ผมจะให้เบิ่งไข่มันไข่มันจะเป็นสี มันเป็นสีชมพูสีนั้นนะครับคล้ายๆกับสาคูเลย มันจะเป็นสีแบบ เป็นสีชมพูอ่ะพี่น้องครับแซ่บๆด้วยไข่มัน โอ้ย ดูว่าครับทิมใหญ่ ข้าวจีปาเตะ มันบ่ ข้าวจีอย่างก่อนนี้ เพิ่นขายยังไงครับ เอาไปลองบ่ ลองซื้อไปกินดู ข้าวจีปาเตะ
อันนึงจ้ะ
ไปลองชิมมันก่อน ถ้าแซ่บเดี๋ยวผมกลับมาอีกครับ เขาต้องเอาซอสมันใส่ มันจะ มีซอสใส่ให้น้ำมานะครับ
ได้นะคะนี่หวานมาก
โอ้นี่
ใจแดงค่ะ
เม็ดสวยอยู่ด้วยผม เม็ดงามๆครับ
ไม่หวานหวานเลยนะ30 บาทซื้อกระซิมได้
30 บาท ชิมก่อนค่อยซื้อเป็นผลไม้น่าจะมาจากจีนครับผมเห็นป้ายติดอยู่เป็นลูกทับทิมใหญ่ๆค่ะนะ อาจจะเป็นสินค้ามาจากพี่น้องลาวเขาเนี่ยแต่ว่ามันมาจากทางจีนพุ่นนะ ทางนั้นเป็นหอยหอม เป็นหอยหอมหอยหน้า หอยหลายหลายครับ เท่ากับงามๆเลย มีเท่ามีลูกแก่ ลูกต่อแกะให้เรากับมี พี่ปูแดงตัวนี้แห้งงามตัวนี้ อ๋อนี่พี่น้องปูแดงนะ ปูแดงปูแดง ปูแดงนี่มันขายอยู่ โลละ150ครับประมาณนี้แหละเป็นกิโล
ยานบอกตำรวจ
โล150
มาส่งตำรวจเอาตำรวจมาจับ
ปูแดงดองเพิ่นนี่เรียกว่าเนื้อหน้าอกเนี่ยเพิ่นจะแข็งนะครับเพิ่นจะแข็งกว่า ไอ้ ปูนาบ้านเฮานะอ๋อทางนี้ปลาแล้วไหม
130จ้า
130ปูแดง
ขาย
อ่อนซ้อนตัวนี้เป็นปลาหนูด้วยพี่น้องครับปลาเนื้ออ่อน ปลาหนูปลาหนูปลาสดๆจากแม่น้ำโขงครับปลาดุกนาบ่ตัวนี้ ปลาเพิ่นขายโลจักบาทพ่อ
โลละ100
ดุกนาโลละ100ตัวบักยางงามเลย ปลามันไหลนะครับช่วงนี้ ช่วงมันมาใหม่ๆก็จะอยู่150พุ่นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ราคาลงมาแล้วเพราะว่าช่วงปลาลงลีลงตอนน้ำหั่นล่ะ ตัวงามงาม นั่นน่ะ
สีลงโขงเนี่ย
มันสีลงโขง <laughs> ไปเป็นปลาดุกโขงมันวะ ปลาสดๆจากธรรมชาติครับ อาหารมาจากพี่น้องสปป.ลาวพี่น้องฝั่งลาวเฮาเพิ่นนำขึ้นมาขายอยู่ฝั่งไทยเฮา หลายอย่างหลายแนวครับบรรยากาศก็ถือว่าคึกคักอยู่ ขนาดว่าฝนตกเด้อพี่น้องครับท่ามกลางสายฝนก็ยังคึกคักแบบนี้เลย
โอ้ยตาย
อะไรกุ้งใหญ่จานละ100อ่ะ
ตำกันโฮมฮุบก่อนกันโฮมตำกัน
จานละ
ฮุบก่อนกันโฮมตำกันแล้ว
<laughs> อ๋อตัวนั้น100 บาทตัวนี้200นี่นะ200บาท ว้าด ได้หลายแต่ละ เขาเอิ้นกุ้ง บรรยากาศครับคึกคักขนาดเลย สินค้าพื้นบ้านครับอาหารตามฤดูกาลหลากหลายตามฤดูกาลนะครับเป็นอีกหนึ่งตลาดครับที่แอดมิน มักจะมาเดินมักจะมาชมมักมาเลาะครับเพราะว่าปลาก็สดๆเลยแอดมินมักมาซื้อปลากดกับหอยนาครับตลาดนี้ แบบว่ามันสดนะพี่น้องครับเอาเมื่อ ประกอบอาหารอย่างสิมันก็เนื้อมันจะออกหวานนะครับมันจะแซ่บ ยังอีกไก่ด้วยครับอู้ล่ะย่างไปน้ำกันครับไปเบิ่งพุ่นละสุดๆไปทั้งพุ่น แต่ว่าดีเนี่ยที่ฝนมันหยุดตกให้ครับ ที่แรกแอดมินว่าจะถ่ายบ่ได้เลย แต่ว่าฝนลงอย่างหนักเลยนะครับ ปลากระแยงนอแขม หั่งต่อลูกต่อ ต่อหัวเสือครับหลายขนาดเลย บักกอหนาม
ก็โลเท่าไหร่
บักกอ
โลละ100ค่ะ
บักกอโลละ100
อันละ100
บักกอหนามบ้านเฮาล่ะครับคล้ายๆกันกับของบ้านเฮาเลย
อะไรมาจากบาท
อันนี้มันเขาเอิ้นหยัง
บักก้อพ่อโลละ100
มาก่อบ้านเฮานี่บ่
ก้อหนามบ้านเฮา
มักก็นะมักก็อาชีพ
โอ
ก็กี้
้ อันนี้มาจากฝั่งพุ่นเนาะ
เป็นของฟังพุทธ นะนะคะแล้วกัดให้เบิ่งโอ้ เนื้อเต็ม
กินได้เลยติเนี่ย
มันแก่ดีนะ
อืม
เป็นเนื้อแบบนี้ด้วยครับเนี่ย
มันได้โทษ
เอาไปขัวเนาะพ่อ
ต้องไปขัวก่อนเนาะ
เอาไปขัวก่อนครับ กินเลยก็ได้
โอ้
เอาบ่
บ้านเฮาบ่มีเลยเนาะ
แม่น
หายากครับบ้านเฮา
มาแต่หลวงพระบาง
เท่าไหร่ก่อน
โลละ100 90ก็ค่ะ
รังต่อหัวเสือครับ แต่สวรรค์มันสิปิดช่วงฤดูกาลถ่ายฤดูกาลนะครับแต่ว่ามันก็ลูกต่อกันยังเต็มอยู่นะครับ ถือว่าลูกเต็มอยู่เพิ่นขายกันอยู่ที่กิโลละ400บางเจ้าก็ขายอยู่500 บาทครับ นะ นี่คือเจ้านี่ห้างใหญ่ๆเนี่ยเพิ่นขายอยู่500 บาท แต่ว่าเขาไกลบ่ได้ พี่ ของปลาอาหารตามฤดูกาลหลายขนาดเลย ไปนะ ผลลูกต่อน้ำเล่าผม
มันก็มาส่งอ่ะหอยของกูแค่เข้ามึงอ่ะนกบอกไม่หอย เนี่ยน้ำโคตรอ่ะ
ครับห้างแบบใหญ่โตงามโตใสขนาดเลย
หอยเด้อหอยเด้อ บกเด้อโล40 บาทนะจ้าหอยโล40เด้อ บกกับ40หอยกับ40นะจ้า
น้ำลงมาอีกแล้ว นั่นหนึ่งเขาใส่นี่เลยเขากำ พาดเขาไก่บ่ได้เลยแถวนี้ครับ เขาบ่ใกล้เขาใกล้บ่ได้เขาบ่ติดเลย เขาบ่ใกล้ เขาใกล้บ่ได้ ปลากระทงหน้าแหลมๆก็มี ปลากระทงทั้งนี้จะเป็นปลาด้วยครับส่วนหลายแล้ว นี่จะเป็นปลากระทงเป็นหอยทรายที่เป็นแกะหัวให้แล้วเป็นปลาที่แล่แล้ว นี่ครับเป็นปลากระแยงลูกต่อ ปูแดง ปลาแล่แล้วก็มีครับปูแดงกำลังมาหลายครับช่วงนี้ ท่านนี้จะเป็นตอแกะ ตอแกะจานละ100บ่ครับ จานละ90 บาท ต่อแบบว่าเพิ่นแกะลูกให้แล้วนะครับ ถ้าขายเป็นกิโลขายเบิ้นห้างเพิ่นขายอยู่ที่กิโลละ500 400ก็มีได้ครับแล้วแต่เจ้า ป้าดแต่สะอ่อนนะ สะอ่อนห้างต่อลูกต่อครับ หลายเนาะมื้อนี้ต่อหลายขนาดเลย นี่เป็นนอแขม นอแขมจะออกสีเขียวๆครับถ้าเป็นนอสัน จะเป็นสีขาวๆแบบนี้ ตัวนี้แมงแข้งข้าวสารครับ ตัวน้อยๆเอาไปตำน้ำพริก
เราให้แต่2,000เนี่ย25พันลุกครับ
สุดยอด
เออล้มเดียวเพราะว่า จะหน่อยมันสินิดกัน
ฤดูกาลนี้จะเป็นลูกต่อแล้วครับลูกต่อปลาหน้าปลาโขงปูแดง หอยหน้าครับ ป๊าดปีเขาไก่บ่ได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นปูแดง นี่นะ งามอยู่ปูแดงเพิ่น ผมว่าจะให้เบิ่งลูกต่อ ตัวนี้จะเป็นต่อหลุม ต่อหลุมใหญ่ ตัวใหญ่ๆครับตัวนี้ตัวนั้นจะเป็น ตัวหัวเสือคือกัน
คนถือมันเนาะ
มันจะตัวใหญ่ตัวน้อยนะครับ ตัวมันก็ต่างกันอยู่
2,200เพราะว่าเฮารูดไปเลย
ต่อหลุมใหญ่ต่อหลุมใหญ่พ่อ
อันเลยแย้งน้อยน้อย
อ๋อเป็นอย่างนี้ เพิ่นขายถุงเท่าไหร่เนี่ย ถุงใหญ่จักบาทครับตัว140โลนึงบ่ครับ โอ้โลกว่า140ครับปูแดงนะครับเป็นปูที่ ถ้าเพิ่นไข่เนี่ยเพิ่นจะมีความมันแต่ว่าแซ่บกว่าปูหน้าบ้านเฮานะ
รางวัลเป็น
ป๊าดมุมทางนี้
มาแล้วบอกผู้วันยกเจ้า อันนี้ค่ะจ้า
ของขายหลายขนาดเลย ปลาสดๆจากแม่น้ำโขง ปลาข้าวปลาข้าวน้อยครับตัวนี้ลูกมัน
โลละ100พี่ไอ้ทายเอาไหนหนู
อ๋อ โลละ120 บาท
ขายเจ้าที่ร้านอาหารนะซื้อไปขาย
ปลาข้าว ห้างต่อก็หลายขนาดเลยครับเป็นขายอยู่กิโลละ500ป๊าดมาไงเถอะ เต็มดีขนาดเลยครับ ลูกมันเต็มครับ
อุ้ยมันว่าเอาตัวนี้
ห้างต่อ
มันไม่มีลูกก็ว่าเอาเลย
เลือกได้พร้อม ห้างต่อ งามๆเลยครับ สุดยอดเลยครับนี่ได้ของแซ่บ ปลากระสูบใหญ่
พอดีคุณยายนั่นเบิ่งข้างๆอยู่น่ะ
ปลากระสูบน้อยก็มีครับสดๆจากแม่น้ำโขง แม่ค้าเฮ็ดเป็นจานเป็นจานมาให้เรียบร้อย ซื้อมาต้มข้าวกับบรรยากาศฝนตกลิ้นครับฝนกำลัง ตก ฝนไปปล่อยฝนลิ้น ป๊าดสุดยอดเลยครับบรรยากาศแนวขาแนวขายแนวกิน ไข่มดแดงเพิ่นก็มีล่ะ แต่ว่ามันบ่ทันตรงครับเป็นไข่หน่อยไข่ฝายอยู่ ข้างนี้ก็จะเป็นปลาหน้า ปลาตัวสวรรค์แท้ ปลานาปลาดุกนา โลเท่าไหร่แล้วไหมคะ120โลละ100โลละ120ตัวใหญ่เพิ่นสิขายอยู่ประมาณ120 บาทครับ ตัวใหญ่แบบนี้เลย ตัวน้อย โลละ100 บาทเอาไหมพ่อไปเฮ็ดอันปลาแห้งครับ <laughs> ทอดตำบักหุ่ง ปูหน้าทางนี้ ท่านี้จะเป็นปูนาครับ โตพอดีดองเลย ปูนาโลละ35 3 กิโล100 บาท คักขนาดเลยครับ ปูนาปูแดง ปูแดงปกติมันจะเป็นสีส้มได้พี่น้องครับ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นดินเป็นโคลนนะ เป็นดินโคลนเป็นไอ้เพราะว่ามันช่วงฤดูฝนนะครับ ดินก็จะ โตบโตเพิ่นไว้อะนะ ป๊าดข้างแน่บรรยากาศครับ สุดยอดเลย หลายขนาดเลยปลา ปลาสดๆจากแม่น้ำโขงปลาไห้ปลาหน้าก็หลายขนาดครับ บรรยากาศถือว่าคึกคักเลย ตัวนี้ปลาช่อนครับปลาคอไห้คอหน้าเฮา ปลาช่อนตัวเล็กตัวใหญ่ปลาขาวก็มีได้พี่น้องพี่นะ สดๆจากแม่น้ำโขงครับปลาขาวปลาช่อน ปลาหลายขนาดครับมันจะเป็นปลาเป็นลูกตอแล้วก็เป็นปูนาครับ สินค้าตามฤดูกาลอาหารตามฤดูกาลช่วงนี้ครับ บรรยากาศ สุดยอดบรรยากาศเลยครับ ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม มีทุกเช้าวันจันทร์และเช้าวันพฤหัสบดีเด้อพี่น้องครับผู้ใดมากอะตลาดเอ้า <laughs> พ่อค้าปล่อยปลาละ ตลาดมันเปิด8 โมงครับด่านเปิด8 โมงเพิ่นก็เริ่มนำสินค้าขึ้นมาวางขายได้ช่วง8 โมงครับ ตอนนี้9:30 น.ครับ9:30 ก็ยังคึกคักครับสินค้าก็ยังหลายคือเก่าหั่นล่ะ สุดยอดเลย อันเฮ็ดอีหยังก็คือกลมๆง่ายๆอยู่
มืดแห้งไม่มี
<laughs> เมื่อแห้งแล้วอะ
โอ้เห็นเลย มาพอกันแหละครับพี่น้องเป็นจังได
คักขนาดเลยมันนี่ปลากับต่อเนาะครับหลายขนาดเนาะ
หลายแห้ง ตอนมันมืดไปเขามาใน
โอ้ ฝนก็ลงดีขนาดเลย บรรยากาศตลาดริมโขงครับนครพนม ตลาดท่าอุเทนครับ นครพนม ของปลาแม่น้ำโขงแหละครับหลายขนาดเลยมาเนี่ย สุดยอดเลยเอานี่ล่ะพี่น้องครับบรรยากาศตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าอุเทนครับจังหวัดนครพนมเพิ่นมีทุกเสาร์วันจันทร์และเสาร์วันพฤหัสบดีครับด่านเปิด8 โมงครับเริ่มขายกันตั้งแต่8 โมงเช้าครับ
ขาย